วิดีโอบรรยายนี้เป็นการบรรยายหัวข้อ การใช้งานและดูแลบำรุงรักษาระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ภายใต้โครงการสำรวจติดตามและประเมินผลการใช้งาน ระบบผลิตความร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ได้รับการสนับสนุน ซึ่งเป็นเงินงบประมาณจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ซึ่งวิดีโอบรรยายนี้จัดทำโดย ศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หัวข้อสำหรับการบรรยายนี้ประกอบด้วย หลักการทำงานของระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ การใช้งานระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ และการดูแลบำรุงรักษาระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบพาราโบลาโดม ใช้สำหรับอบแห้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้หลายรูปแบบ สามารถนำไปใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับเกษตรกรและผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์นั้นๆ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน สำหรับระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบพาราโบลาโดม คือระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก ลักษณะเป็นโดมครึ่งวงกลมรูปพาราโบลา หลังคาทำจากวัสดุใส ซึ่งเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตเคลือบสารป้องกัน UV และปิดคลุมบนหลังคาโครงโลหะที่ตั้งอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ ดังรูปที่เห็นนี้ หลักการทำงานของระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบพาราโบลาโดม คือ พาราโบลาโดมอาศัยหลักการเรือนกระจก โดยอธิบายได้ง่ายๆดังนี้ เมื่อรังสีดวงอาทิตย์ส่องผ่านแผ่นโพลีคาร์บอเนตไปตกกระทบผลิตภัณฑ์ และส่วนประกอบต่างๆ ภายในระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตภัณฑ์และส่วนประกอบต่างๆ จะดูดกลืนรังสีดวงอาทิตย์ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น และแผ่รังสีอินฟราเรดออกมา ซึ่งรังสีความร้อนนี้จะไม่สามารถส่องผ่านแผ่นโพลีคาร์บอเนตออกไปได้ จึงถูกกักเก็บไว้ภายในระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อผลิตภัณฑ์ได้รับความร้อนแล้ว น้ำในผลิตภัณฑ์จะระเหยออกมาได้เร็วกว่าการตากแดดแบบธรรมชาติ ความชื้นที่ระเหยออกมานี้ จะถูกพัดลมดูดอากาศ ดูดออกไปยังภายนอก และอากาศภายนอกจะไหลเข้ามาแทนที่ทางช่องอากาศเข้าทางด้านหน้า ซึ่งจะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่ปนเปื้อน สามารถควบคุมการอบแห้งได้อย่างสม่ำเสมอ มีความสะอาด และถูกหลักอนามัยอีกด้วย ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้ส่งเสริมและให้การสนับสนุนลงทุนติดตั้ง คือ ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.1 มีขนาดพื้นที่ 49.2 ตารางเมตร ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.2 มีขนาดพื้นที่ 99.2 ตารางเมตร ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.3 มีขนาดพื้นที่ 166.4 ตารางเมตร และระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ที่มีขนาดพื้นที่มากกว่า 166.4 ตารางเมตร สำหรับโครงสร้างและส่วนประกอบต่างๆของระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ประกอบด้วย ฐานรับโครงสร้าง โครงสร้างของระบบอบแห้ง แผ่นโพลีคาร์บอเนต ประตูทางเข้าทางด้านหน้าและด้านหลัง ชุดตากผลิตภัณฑ์ ท่ออากาศจากเครื่องเผาไหม้แก๊ส ในกรณีที่มีระบบความร้อนเสริม ชุดพัดลมระบายอากาศที่อยู่ทางด้านหลังของระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ และแผงโซลาร์เซลล์ ข้อดีของระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ช่วยลดต้นทุนและลดปริมาณการใช้พลังงานฟอสซิล ช่วยลดต้นทุนในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ มีมาตรฐานการผลิตสินค้าอบแห้งที่สะอาด ปลอดภัย ลดการปนเปื้อน และการรบกวนจากแมลง มีความปลอดภัยจากฝุ่นควัน หรือสภาพอากาศ สภาพแวดล้อม เมื่อทำการอบแห้ง มีความคุ้มค่าในระยะยาว ลดระยะเวลาในการผลิตผลิตภัณฑ์ที่นำมาอบแห้ง ลดระยะเวลาในการอบแห้งจากวิธีการตากแดดตามธรรมชาติ สำหรับระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์มีข้อเสียดังนี้ ระยะเวลาในการอบแห้งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในวันที่ทำการอบแห้ง วัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์มีราคาค่อนข้างสูง ดังนั้นราคาต้นทุนในการสร้างระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์จะมีราคาสูงตามไปด้วย และระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมจะมีพื้นที่ในการตากผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะจำกัด จากการรวบรวมข้อมูลโครงการที่ได้รับการสนับสนุนลงทุนติดตั้งใช้งาน ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปี 2561 ซึ่งมีระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับการสนับสนุนทั้งหมด 423 ระบบ โดยแบ่งเป็นระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.1 จำนวน 90 ระบบ ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.2 จำนวน 162 ระบบ ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.3 จำนวน 139 ระบบ และขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นพิเศษจำนวน 32 ระบบ สัดส่วนการจำแนกตามขนาดพื้นที่ติดตั้งของระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม พบว่าระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.1 มีสัดส่วนอยู่ที่ 21.28% ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.2 มีสัดส่วนอยู่ที่ 38.3% ระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพพ.3 มีสัดส่วนอยู่ที่ 32.86% และระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่พิเศษอยู่ที่ 7.57% ถ้าแบ่งสัดส่วนการจำแนกตามสถานที่ติดตั้งของระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ที่ได้รับการสนับสนุนลงทุนติดตั้งและใช้งาน พบว่าพื้นที่ภาคเหนือมากที่สุดอยู่ที่ 43.26% ภาคกลางอยู่ที่ 32.62% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 17.02% และภาคใต้ 7.09% การใช้งานระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม 1. การเตรียมผลิตภัณฑ์ที่จะทำผลิตภัณฑ์แห้ง ควรทำให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ วิธีการที่ดีในการผลิตอาหารหรือ GMP ขั้นตอนที่ 2 นำผลิตภัณฑ์ที่เตรียมไว้ วางลงในถาดตะแกรงอลูมิเนียม หรือตะแกรงชนิดอื่นๆ ขั้นตอนที่ 3 ควรนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบแห้งตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ พอเริ่มมีแสงแดด อุณหภูมิภายในระบบแห้งจะเริ่มสูงขึ้น ถ้านำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบแห้งในช่วงตอนสาย จะทำให้การทำงานค่อนข้างลำบาก เนื่องจากอากาศภายในระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์จะร้อน และระยะเวลาที่ผลิตภัณฑ์จะได้รับแสงแดดจะสั้นลงด้วย ขั้นตอนที่ 4 ปล่อยผลิตภัณฑ์ทิ้งไว้ จนผลิตภัณฑ์แห้งตามความต้องการ จึงนำผลิตภัณฑ์แห้งออกจากระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อควรปฏิบัติสำหรับการใช้งานของระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม มีรายละเอียดดังนี้ 1. ต้องมีผู้ร่วมปฏิบัติงานอย่างน้อย 2 คนขึ้นไป 2. การนำวัตถุดิบผลิตภัณฑ์เข้าออก ควรเป็นเวลาช่วงเช้าตรู่ 3. เปิดประตูระบายอากาศไว้ทุกบานขณะปฏิบัติงาน 4. จัดเตรียมวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ใส่ตะแกรงให้เรียบร้อยก่อนนำเข้าระบบอบแห้ง 5. ไม่ควรปฏิบัติงานในระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ นานเกิน 20 นาทีต่อครั้ง 6. เมื่อมีอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ให้รีบออกจากระบบให้ทันที 7. เด็กหรือผู้มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดันสูง ควรหลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานในระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ข้อควรระวังเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยสำหรับระบบความร้อนเสริมมีรายละเอียดดังนี้ 1. อุปกรณ์ความร้อนเสริมในระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ถูกออกแบบมาเพื่อทนความร้อนได้ไม่เกิน 100 องศาเซลเซียส 2. ทุกครั้งที่ต้องการจะเปลี่ยนถังแก๊ส หรือสลับถังแก๊ส ก่อนจะถอดหัวลดแรงดันออกจากถัง จะต้องปิดวาล์วที่ถังแก๊สนั้น ถึงแม้จะมีแก๊สเหลืออยู่หรือไม่ก็ตาม 3. ไม่ควรนำวัสดุสิ่งของใดๆ มาวางรอบบริเวณภายในห้องระบบความร้อนเสริม 4. ควรทำความสะอาดพื้นที่รอบบริเวณที่ติดตั้งอุปกรณ์ความร้อนเสริม เพื่อป้องกันไม่ให้เศษหญ้า เศษฟาง หรือเศษกระดาษปลิวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ติดตั้ง 5. ควรใช้ฟิวส์ที่ควบคุมระบบไฟฟ้าของระบบความร้อนเสริมขนาด 10 แอมป์เท่านั้น ไม่ควรใช้ขนาดฟิวส์มากหรือน้อยกว่านั้น 6. ควรใช้ถังแก๊สและสายแก๊สที่สะอาด นอกจากนี้ อุปกรณ์เชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์ความร้อนเสริม ต้องมีความแข็งแรง ปลอดภัย และควรตรวจสอบอยู่เสมอ โดยอย่าให้เกิดรอยรั่ว 7. ควรทำความสะอาดเขม่าไฟที่ห้องเผาไหม้ทุกครั้ง หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ในการใช้งานครั้งต่อไป 8. ควรตรวจสอบและปรับสายพานให้ตึงอยู่เสมอ ตรวจสอบวาล์วไฟฟ้า สวิตช์ลม ท่อส่งเชื้อเพลิง หากตรวจสอบพบรอยรั่วของน้ำมันหรือแก๊ส ควรหยุดเครื่อง และซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพปกติ จึงเริ่มเปิดเครื่องใหม่ และ 9. ควรติดตั้งสายดินจากเครื่องลงพื้นดิน เพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อตกรณีไฟรั่ว การดูแลบำรุงรักษาระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมสำหรับแผ่นโพลีคาร์บอเนตเมื่อมีการใช้งานไปสักพัก บริเวณภายนอกก็จะมีฝุ่นมาจับ ควรมีการฉีดล้างทำความสะอาด ให้แผ่นโพลีคาร์บอเนตสามารถให้แสงส่องผ่านเข้าไปภายในระบบแห้งได้อย่างสม่ำเสมอ ในการดูแลตัวแผ่นโพลีคาร์บอเนต ถ้ามีฝุ่นเกาะ จะทำให้ประสิทธิภาพของระบบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ มีประสิทธิภาพที่ลดลง ดังนั้นควรหมั่นทำความสะอาดแผ่นโพลีคาร์บอเนตให้ดูใสอยู่เสมอ แต่เมื่อมีการใช้งานแผ่นโพลีคาร์บอเนตไปสักระยะหนึ่ง แผ่นโพลีคาร์บอเนตอาจมีความเหลืองขุ่นไปตามสภาพ ในการดูแลบำรุงรักษาก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแผ่นโพลีคาร์บอเนตให้ยาวนานขึ้น ในการฉีดล้างทำความสะอาดแผ่นโพลีคาร์บอเนต บริเวณด้านล่าง ใช้น้ำฉีดและใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆ ถ้าอยู่สูงขึ้นไป อาจจะใช้ไม้ต่อผ้าเพื่อเช็ดทำความสะอาดได้ ส่วนจุดที่อยู่สูงสุด อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง อาจจะต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป เวลาทำความสะอาด จะต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และเมื่อมีการใช้งานไประยะหนึ่ง ซิลิโคนอาจมีการรั่วซึมหรือหลุดล่อน วิธีการซ่อมแซมจุดนี้ ควรลอกซิลิโคนเก่าออกก่อน แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่จะยิงซิลิโคนใหม่เข้าไป จากนั้น ยิงซิลิโคนใหม่เข้าไปแทนที่ เมื่อยิงซิลิโคนใหม่เสร็จแล้ว ควรตรวจสอบโดยการฉีดน้ำ หลังจากที่ซิลิโคน ที่เรายิงเข้าไปใหม่แห้งแล้วเท่านั้น เพื่อดูว่ามีน้ำรั่วซึมเข้าไปภายในระบบอบแห้งหรือไม่ พัดลมระบายอากาศ ควรเช็ดทำความสะอาด และหมั่นตรวจเช็คการทำงานของพัดลมระบายอากาศอยู่เสมอ ว่าทำงานเป็นปกติหรือไม่ เนื่องจากหากพัดลมระบายอากาศมีปัญหา เช่น ทำงานไม่ครบจำนวน หรือหยุดทำงาน จะส่งผลกระทบต่อการระบายอากาศชื้นออกจากระบบอบแห้ง ซึ่งหากระบบอบแห้งไม่สามารถระบายอากาศชื้นได้ดี จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่นำมาอบแห้ง ในระบบอบแห้งเกิดเชื้อราขึ้นได้ ถ้ามีพัดลมระบายอากาศตัวไหนที่ไม่ทำงานหรือหยุดทำงาน ก็ควรให้ช่างเข้ามาซ่อมแซมเพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ผู้ใช้งานควรเช็ดทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ อย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง เนื่องจากพัดลมระบายอากาศทำงานด้วยกระแสไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ หากมีฝุ่นมาเกาะแผงโซลาร์เซลล์ จะส่งผลต่อการระบายอากาศชื้นออกจากระบบอบแห้ง ทำให้มีผลต่อการแห้งของผลิตภัณฑ์ การทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์สามารถทำได้ง่าย โดยใช้บันไดที่มีความสูงระดับพอดีกับแผงโซลาร์เซลล์ จากนั้นใช้น้ำสะอาดล้างบริเวณแผงโซลาร์เซลล์ และนำผ้ามาถูบริเวณแผงโซลาร์เซลล์ให้สะอาด และล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ควรทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ในช่วงเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ความสะอาดภายในระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อมีการอบแห้งผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วทุกครั้ง ต้องหมั่นทำความสะอาด ถ้าเป็นพืชสมุนไพรที่อบแห้ง ร่วงลงบนพื้น ก็จะใช้วิธีการกวาดให้สะอาดเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นการอบแห้งผลิตภัณฑ์กล้วย ที่มีน้ำหวานค่อนข้างเยอะ อาจจะหยดลงบนพื้น ในกรณีนี้ จะต้องทำความสะอาดด้วยการใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดพื้น สำหรับตะแกรงวางผลิตภัณฑ์ เมื่อมีการใช้งานไประยะหนึ่ง ถ้ามีความสกปรก ก็ควรใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาด ตะแกรงสำหรับตากผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียม ปูด้วยแผ่นมุ้งลวดหรือแผ่นพลาสติก เมื่อตากผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักมากเกินไป อาจทำให้ตะแกรงหย่อนหรือขาดเสียหายได้ ดังนั้นผู้ใช้งานควรต้องระมัดระวังในการตากผลิตภัณฑ์บนตะแกรงด้วย เมื่อผู้ใช้งานปฏิบัติตามขั้นตอนการใช้งาน การดูแลบำรุงรักษาระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม ตามที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้น การใช้งานระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ตามที่มีการออกแบบไว้ รวมถึง ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ส่งผลดีต่อผู้ใช้งาน ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดม